สองตัวแรกเนี่ยเอาแล้วเลขเริ่มมาแล้วกูชูเลขไม่ได้เลยมันจะจ้องกันละ สองตัวแรกเนี่ย เรื่องของปัญญา สามข้อกลางเนี่ย เรื่องของศีลและสามข้อสุดท้ายเนี่ยเรื่องของสมาธิ สองสามสาม <laughs> มรรคแปดมรรคแปดมรรคแปด
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผู้ชมทุกท่านครับ นะวันนี้นะครับสำหรับใครคอหวยคอเลขคอเบอร์นะครับ จะรวบรวมตัวเลขเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะครับมาให้ทุกท่านได้ ลุ้นกันนะครับ ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจารย์เบียร์คนอื่นทำนั้นไม่เคยใบ้หวยเลยนะครับ เป็นการพูดธรรมะนะครับนะถ้าใครจำได้นะครับอาจารย์เบียร์เนี่ย อ่ะ บอกตัวเลขเนี่ย ถูกมาสี่งวดติดแล้วนะครับ จะบอกว่าผมบอกหวยก็ไม่ไม่ใช่นะครับเพราะแกพูดเป็นธรรมะนะครับ อย่างครั้งแรกนะครับมีคนขอหวยนะครับ นะอันนี้เรียกว่าจังหวะโบ๊ะบะของแท้นะครับ แกก็รำคาญแล้วมั้งครับแกบอกว่าศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์โหเลขศูนย์ศูนย์เนี่ยมัน สถิติมันไม่ค่อยออกกันนะครับเลขศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพูดประชดยังไงไม่รู้เลยครับ อ่าหวยออกนะครับศูนย์ศูนย์จริงๆนะครับ นั่นคือครั้งแรกนะครับของอาจารย์เบียร์เลยนะครับนะ พอครั้งที่สองแกก็พูด อะไรนะจำไม่ได้นะครับครั้งที่สามนี่จะจำได้ ครั้งที่สามจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยปรากฏตามสื่อ มีคนไปถามอายุนะครับของอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ก็บอกสามแปดนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่แกพูดธรรมะนะครับ นะ ล่าสุดที่โคราชนะ ผมก็อยู่ที่โคราชด้วยนะครับผมไปหาอาจารย์เบียร์นะครับวันนั้น แต่ว่าผมไปอยู่ที่ห้าง วิสโก้นะครับ ที่แรกผมก็เข้าใจว่าอาจารย์เบียร์ไปแค่ที่เดียวนะปรากฏว่าตอนบ่ายอาจารย์เบียร์ไปที่เทอร์มินอลด้วยนะ ผมก็อยู่ที่แถวแถว เที่ยวแถวเซ็นเซ็นทรัล เที่ยวแถวในห้างนะครับเดอะมอลล์เดอะมอลล์พูดผิดครับ นะครับอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้ไปดูช่วงบ่ายนะครับปรากฏว่านี่แหละครับ คลิปแชร์กันเยอะมากแกพูดเกี่ยวกับอะไรนะ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมอะไรเนี่ยนะครับนะ เท่าที่จำได้ก็ออกสามสี่สี่สามเนี่ยมั้งครับ แต่ล่าสุดก็มันก็มีตัวเลขออกมาอีกนะครับเด็ดเด็ดอีกนะครับนะ สำหรับใครที่ชอบฟังธรรมด้วยแล้วก็ เอออยากฟังเกี่ยวกับ หวยด้วยนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีใครที่จะบอกตัวเลขหรือบอกหวยถูกมาตั้งสี่ห้างวดติดแบบนี้นะครับ นะ เท่าที่เห็นก็มีอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่จะคอหวย เซียนให้หวยโดยตรงนะครับ ส่วนใหญ่นี่จะประมาณถูกจริงๆสักสองงวดนะครับ งวดที่สามนี่ก็ถ้าเราไปตามนี่ก็ โดนโดนกินนะครับนะแต่ก็ ก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่เนาะอ่าเป็นการเป็นการเสี่ยงโชคนะครับการโชค ก็ไม่พูดมากครับวันนี้เราจะพาไปดูนะครับอ่ะเป็น งวด ของวันที่สิบหกพรุ่งนี้เลยนะสิบหกธันวาเลยนะครับนะครับธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับนะเป็นหวยงวดสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ วันนี้นะครับจะ รวบรวมตั้งแต่อาจารย์เบียร์ไปสนทนาธรรม ไปบรรยายธรรมนะครับหลังวันที่หนึ่งนะครับหลังวันที่หนึ่งเป็นต้นมานะครับนะ ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างให้ทุกท่านทุกท่านได้ลุ้นกันนะ ได้ฟังธรรมกัน อ่าอย่างน้อยมีคำว่ามรรคแปดนะครับมรรคแปดนะครับนี่เป็นธรรมะนะครับทุกคนมรรคแปดเนี่ยนะครับนะ ท่านใด อ่ารออยู่ก็ไปฟังกันเลยครับไม่ลีลาแล้วครับ
พอดีหนูจะขอให้อาจารย์ช่วยเน้นศีลสองข้อให้กับชาวพระรามสองหน่อยอะค่ะเพราะตอนนี้ชาวพระรามสองอยากได้พ้นทุกข์อะค่ะ
ศีลสองข้อคืออะไร
ศีลสองข้อที่อาจารย์จะให้อะค่ะที่อาจารย์ที่คนพระรามสองมารอบ่อยๆเนี่ยค่ะมารอทุกคนนะ
แล้วถ้าไม่เอาห้าข้อมาเอาแค่สองอ่ะ
หนูเอาแค่สองก็พอค่ะสามมันเยอะไปอะค่ะ
อ๋อ
เพราะตอนนี้คนพระรามสองลำบากมากๆเลยรถติดหนักเลยอะค่ะ
อ๋อ
ทุกคนก็รอคอยอาจารย์อยู่เนี่ยค่ะ
ศีลสองข้อ
สองข้อก็พอค่ะ
อ๋อหรือเลขสองตัว
ค่ะ
สรุปจะเอาอะไรกันแน่
เอาแล้วเอาเลขสักถ้าพูดพูดชัดไปอาจารย์จะตกใจ
เราไม่ตกใจกูจะหวยตีปากมึงให้นะ แล้วมาขออะไรกับเลขกับหวยไม่มีหรอก
เอา ไม่เป็นไรแล้วแต่อาจารย์จะให้ศีลสองข้อ
เออ เออมันไม่มีหรอกหวยเหยอะไรถ้าเราทำกรรมของเรามา
ค่ะ ค่ะ
เราสร้างเหตุปัจจัยของเรามาเราย่อมได้รับผลของเหตุปัจจัยนั้นจำไว้ ต่อให้อาจารย์ บอกเลขแม้มันจะเป็นเลขสองตัวตรงเป๊ะๆแต่พวกเราทุกคนเนี่ยนะไม่มี อี ซี บารมีเคยทำเหตุปัจจัยกับการสร้างเหตุของการได้ทรัพย์นั้น ซื้อให้ตายก็ไม่ถูกไม่มีทางถูกเพราะไม่เคยทำมา ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งขูดเลขขูดหวยขอเลขขอเบอร์อะไรเลยไม่จำเป็นเพราะอะไรถ้าวันหนึ่งเราจะได้มันจะได้ตามโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญของตัวเราเอง อาจารย์ให้หวยห้า ห้า ห้านะ อ่าให้แค่ห้าเดียว หนึ่งศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ห้าข้อนี้เป็นเหตุของความสมความปรารถนาในชีวิตถ้าเราอยากจะสมความปรารถนาใดก็ตามในชีวิตเอาห้านี้ไปปฏิบัติให้ได้ สองตัวแรกเนี่ยเอาแล้วเลขเริ่มมาแล้วกูชูเลขไม่ได้เลยมันจะจ้องกันแล้ว สองตัวแรกเนี่ย เรื่องของปัญญา สามข้อกลางเนี่ย เรื่องของศีลและสามข้อสุดท้ายเนี่ยเรื่องของสมาธิ สองสามสาม <laughs> มรรคแปดมรรคแปดมรรคแปดเดี๋ยวจะหาว่าให้ไล่ให้เลขอีกนะมันยิ่งใกล้วันมันยิ่งจับจ้องอะนะ
ไม่ว่าจะเป็นอริยสัจสี่หรือมรรคแปดนะคะมรรคแปดนี่ก็แยกออกมาเป็น แยกออกมาเป็นอะไรนะคะเมื่อกี้ สองสามสามไม่ใช่หวยนะ <laughs> มรรคแปดนะมรรคแปดค่ะ
ครับ อาจารย์เดินทางกลับโรงแรมนะไปกับพร้อมพี่หมีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม
แล้วก็ทีเด็ดนะครับ ตัวเลขสุดท้ายนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นเลขเด็ดที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับ ก็มีตรงกับเลขอาจารย์เบียร์อยู่เหมือนกันนะครับ ไปฟังกันครับว่า พระครูปลัดธิระท่านมีเลขเด็ดอะไรบ้างครับ ที่ท่านสนทนากันกับพระอาจารย์ตะวันครับ เป็นตัวเลขปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ
ผมเนี่ย เมื่อมีความทุกข์ก็ออกมาบวชเพื่อหาครูบาอาจารย์สอนวิธีวิชาดับทุกข์ เมื่อบวชแล้วเนี่ยฮะก็เดินทางไปทั่วทั่วประเทศนะพระอาจารย์เขาบอกว่ามีพระอรหันต์เท่านั้นที่จะสอนวิชาดับทุกข์ให้ เดินธุดงค์ไปวัดโน้นวัดนี้ไป เรียนพักรักจำจากครูบาอาจารย์มาเขาบอกพระอรหันต์ที่ไหนภาคเหนือใต้ตกออกก็ไปไปแล้วก็ไปถามท่านจะดับทุกข์ยังไงจะทำจิตให้บริสุทธิ์ยังไงอะไรเงี้ยเดินไป ถึง ร่วมสามสิบปี ที่ผมบอกว่า
ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่ละ
ฮะอันนี้ห้าห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้วฮะอ่า
ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่ละ
ฮะอันนี้ห้าห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้วฮะ